สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เฮ็ดอีหยังเฮ็ดล่ะพ่อกับลูก ฟ้าใส ฟ้าใส ออกเด้อทอง ออกเด้อทอง ทองก้อนออกเด้อ <laughs> พ่อ พ่อหยอกอุ้มบ่ได้เลย พ่ออูดหยอกอุ้มบ่ได้แม่ฟ้าใส หวงพ่อแล้ว หวงพ่ออูดแล้ว
เอ้ยจีดิน
<laughs> บ่ยอมห่างเลยพี่น้อง
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
โอ้ มีแต่คนหักพ่อ ผู้ใดก็หักพ่อแท้เนาะ หืม หักพ่อหักพ่อ หักแห้งพุ่น วนอยู่ <laughs> สึกว่าแม่นี่คักกลัวพุ่นพุ่นอ่อน
นอนเลยเลย
อืม
นอนเลยเลย
นอนละทั้งผุนนอนละ ทั้งนี้หวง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  หวง หวงพ่อ ไม่อยากให้พ่อไปหยอก
หยอกแน่หยอกแน่
<laughs>
หยอกแน่หยอกแน่
ไม่อยากให้พ่อไปหยอกอุ้มเลย
หยอกแน่หยอกแน่
ไงแต่พ่อหยอกเจ้าของเตฮะ หวงแห้งหวงแห้ง ความรักนะคะ บริสุทธิ์แห้งค่ะ บ่ได้ปรุงแต่งยากเลยนี่
เอ้ย
<laughs> เขาหักกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่ได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ
เอ้ย
เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆซ้ำอุ้มนี่ละสี่ปีห้าปีเลี้ยงแม่ฟ้าใส
เอ้ยน่าติดทางเลย
ก็เลยหักแห้งแม่ฟ้าใสรู้สึกว่าหักพอแห้ง
เอ้ย
อันนี้ก็หักคือกันนี่หัก อุ้มบุญนี่ก็หักหักแบบลำแข้ง <laughs> หักแห้งหักแห้งคือกันนี่ <laughs> เสียวเนาะเขาเป็นสาวเนาะไปจับนมเขาเขาก็เป็นสาว จับนมนี่หัวสั่นลิกๆเลยล่ะเพิ่น สาวสำหน่อยสาวสำหน่อย <laughs> <laughs> จกหาหยังอยู่ล่ะ
หอมหอมหอม
จกหาหยัง
หอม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  หอมหอมหอม
อันนี้จับนมบ่ได้นี่ หัวสั่นลิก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 แล้วเพิ่นนักกระเดียว <laughs> อุ้มนักกระเดียว พี่น้องนักกระเดียมแล้ว นักกระเดียมเด้ <laughs> จุดจุดอ่อนของอุ้มก็คือจับนม <laughs> หวงพอ หวงพอหวงพอแล้ว อันนั้นไปอันขึ้นลูกนะ ลูกทำไมล่ะ ให้เขาถูแล้วเอา ขั้นขั้นลูกบ่ได้คือจังไดนี่ อันนี้ก็จับนมบ่ได้จับนมแล้วก็แล้วอีหยังล่ะ
มือจับมือ โอ้มาจับถือมองเลย จับมืออื่นบ่ได้ป่ะ เออ เออ จับมืออื่นบ่ได้ป่ะ
หักกันหักกัน
จับมือบ่ได้ป่ะจับมือบ่ได้ป่ะจับมือบ่ได้ป่ะ
นักกระเดียมอุ้มนักกระเดียมพี่พี่พี่ อ้าวเจ้าถอยถอยมาหาข่อย หวงแห้งหวงแห้ง หวงแห้ง หวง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 พอขนาด พ่อใหญ่อุด
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเครียดให้ไปแล้วพุ่น ก็ไฟบ่ยั่งดอก เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้แต่กินเท่หลังแน่ ไปแล้ว แล่นสโลสเลไป เออเสียงผายลมแม่ คือคักแท้
มามามา มาถอย
ไปแล้วทั้งคุณ <laughs> อันนี้พี่ยังยืนเสลออยู่นี่ฮะ
ที่แลนไป
ยืนเสลออยู่
ไป
ไออาบน้ำละติ ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ฟ้าใสนะคะ ชอบ หักพ่ออูดแห้งค่ะแม่ฟ้าใสนี่หักแห้ง หักหลาย ผูกพันเพราะว่าพอเลี้ยงมาแต่น้อย ซ้ำอุ้มนี่แหละค่ะประมาณห้าสี่ปีเนาะสี่ปี สี่ปีกลัวๆก็เลยหักผูกพันมา ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ